สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องออกไปธุระข้างนอกบ้านแล้วไม่ได้พกที่ชาร์จสำรองไปด้วยเนี่ยปัญหาเรื่องแบตเตอรี่มือถือของเพื่อนๆเนี่ยคงจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยนะคะเพราะว่า วันนี้แอมเลยจะมาแนะนำวิธียืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ASUS Zenfone 2 มาแนะนำเพื่อนๆกันค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือการปรับความสว่างของหน้าจอให้ลดลงค่ะ เพราะว่าหน้าจอที่สว่างมากจนเกินไปนะคะ ก็ทำให้ใช้พลังงานค่อนข้างสูง ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่ลดความสว่างลงไปให้พอดีต่อการใช้งานนะคะ ตั้งเวลา standby ของหน้าจอให้ลดลงค่ะ เข้าไปที่ Setting นะคะ จากนั้นทำการเลือก Display เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Sleep นะคะ แล้วก็เลือกเวลาเป็น 15 วินาที เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ปิดแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้งานอยู่ค่ะ เพื่อเป็นการรักษาแบตเตอรี่อีกวิธีหนึ่ง การบูตเพิ่มความเร็วให้กับตัวเครื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถทำได้โดยสไลด์หน้าจอลงมา 2 ครั้งนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ไอคอนบูต โดยปุ่มนี้นะคะ นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการประหยัดแบตแล้วยังช่วยในเรื่องของเครื่องหน่วงแล้วก็เครื่องช้าได้ด้วยภายในปุ่มเดียวเลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะก็คือการเลือกใช้ Wi-Fi แทนการใช้ 3G หรือว่า 4G ค่ะ เพราะว่า Wi-Fi เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่น้อยกว่า เนื่องจากเครื่องของเพื่อนๆนะคะ จะได้ไม่ต้องค้นหาเครือข่ายอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะก็คือการเลือกปิดแอปพลิเคชันที่ใช้แบตเตอรี่เยอะๆ อย่างเช่น Location นะคะ หรือว่า Bluetooth หรือว่า NFC ก็ช่วยประหยัดพลังงานได้อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการตั้งค่าเป็นโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็เลือกการจัดการพลังงานค่ะ เข้าไปที่แบตเตอรี่เสร็จแล้วก็ เลือกตัวประหยัดพลังงานนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกเป็นโหมดประหยัดพลังงานแบบพิเศษค่ะ ซึ่งโหมดนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ของเพื่อนๆได้นานมากที่สุดค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะทำตาม 7 ข้อที่แอมนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็จะสามารถยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ASUS Zenfone 2 ให้สามารถใช้งานได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องกังวลแล้วล่ะค่ะ และก็ครั้งหน้านะคะ แอมจะมีทิปอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ กด Subscribe ให้ channel ของเราด้วย วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ